สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวการสมัครใช้งาน True Pay Next เงินติดมือใช้ก่อนจ่ายที่หลังกันนะครับ วงเงินอันนี้สามารถใช้ซื้อสินค้าหรือบริการได้ทุกอย่างผ่านแอป True Money Wallet เลยนะครับ สมัครง่ายไม่ต้องใช้เอกสารนะครับ อนุมัติไวภายใน ห้า นาที วงเงินสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมื่อชำระคืนเต็มจำนวนในเดือนแรกนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มสมัครขอใช้บริการเขาเนี่ยนะครับ ผมขออนุญาตเกริ่นนำคร่าวๆก่อนนิดนึงนะครับ คือว่าเราจะต้องมีแอป True Money Wallet ก่อนนะ แล้วก็ ผมคิดว่าเราควรที่จะต้องใช้งานแอปมาแล้วสักระยะหนึ่งด้วยนะครับ เช่นมีการโอนเงินเติมเงินในระบบต่างๆนะครับ ใช้ True Money Wallet ในการซื้อของจ่ายบิล ซื้อของเซเว่นอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าการคำนวณยอดเงินเครดิตที่เราจะได้รับเนี่ยผมว่า เอ ไอ มันก็จะคำนวณจากการใช้งานของเรานี่แหละครับ เพื่อมาวิเคราะห์ยอดเงินที่เราใช้จ่ายประจำผ่านแอป True Money Wallet นะครับ จากนั้นระบบนะครับ จากนั้นระบบก็จะนำยอดเงินที่เราใช้จ่ายประจำเนี่ยมาคำนวณเป็นยอดเงินที่เราจะได้รับในระบบ Paynext นั่นเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปเช็คเครดิตบูโรอะไรพวกนั้นเลยนะ เขาถึงสามารถอนุมัติวงเงินได้ทันทีภายใน ห้า นาทีเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ เราก็มาเริ่มสมัครกันเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยนะครับ เปิดแอป True Money ขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอปุ่มสมัครนะครับ Pay Next ใช้ก่อนจ่ายทีหลังนะครับ พอเรากดเข้าไปเนี่ยก็จะมีรายละเอียดเบื้องต้นให้อ่านกันนะครับ เราก็กดปุ่มด้านล่างนะครับ เลยว่าสนใจสมัครนั่นเองนะครับ จากนั้นก็จะเป็นหน้ายินยอมเปิดเผยข้อมูลของเรานะครับ เราก็กดยินยอมไปนะครับ แล้วก็จะเข้ามาหน้าการกรอกข้อมูลแล้วนะครับ ทีนี้เราก็กรอกข้อมูลของเราทั้งหมดเข้าไปนะครับ ด้านล่างตรงที่เป็นที่อยู่ติดต่อได้นะครับ ถ้าที่อยู่เดียวกับบัตรประชาชนนะ เราเราเราก็ติ๊กถูกตรงด้านหน้าได้เลยนะครับ แต่ถ้าที่พักปัจจุบันของเราเนี่ยไม่ตรงกับบัตรประชาชนนะครับ เราก็กรอกที่อยู่ปัจจุบันของเราไปแค่นั้นเองนะครับ จากนั้นนะครับก็กดถัดไปก็จะเป็นข้อมูลของสถานที่ทำงานนะครับ ในลิสต์ถ้าเปิดมาเนี่ยก็จะมีอาชีพให้เลือกหลายอย่างนะครับ เราก็กรอกไปตามความเป็นจริงไปนะครับ พอกรอกทั้งหมดเรียบร้อยนะครับ เราก็กดถัดไปนะครับ จากนั้นก็จะมีสัญญาสินเชื่อให้อ่านกันนะครับ เราก็อ่านอ่านอ่านเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ยาวหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดยอมรับนะครับ ก็จะมาเจอหน้ายินยอมเปิดเผยข้อมูลให้กับบริษัท Ascent Nano จำกัดนะครับ เพราะว่าเงินจะมาจากบริษัทนี้นะครับผม เราก็กดยินยอมไปนะครับ หน้าถัดไปก็จะเป็นหนังสือสัญญาสินเชื่ออีกฉบับหนึ่งนะครับ ให้เรากดยอมรับหรือว่ากดยินยอมไปนะครับ หน้าสุดท้ายก็จะเป็นหน้าให้เรารอการพิจารณาแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ผมก็ได้วงเงินมา เจ็ดร้อย บาทนั่นเองนะครับทุกคน เอาจริงๆผมว่าผลการพิจารณาน่าจะออกทันทีเลยแหละ เพราะว่าดูจากเวลาที่เมลแจ้งผลการพิจารณาเข้ามาเนี่ยมันเป็นเวลาเดียวกับหน้าที่เรากดยินยอมหน้าสุดท้ายเลยนะครับ เพื่อรอการพิจารณาอันนั้นนะครับ แต่ว่าตัวแอปเนี่ยจะมาอัปเดตแล้วก็แจ้งเตือนทีหลังเนี่ยผ่านไปประมาณ ห้า นาทีนะครับ แอปถึงจะมีข้อความเด้งขึ้นมา ทีนี้เราก็มาดูวิธีการใช้วงเงิน Paynext กันนะครับ ถ้าเราใช้แอป True Money Wallet จ่ายเนี่ยเราก็จะกดตรงที่เขียนว่าจ่ายเงินร้านค้าได้เลยนะครับ มันก็แสดง คิว อาร์ Code เพื่อให้ร้านค้านะครับใช้ที่สแกนมาสแกนรับเงินจากเราไป แต่อันแรกที่เปิดขึ้นมาเนี่ย คิว อาร์ Code แต่ยอดเงินมันจะเป็นของ True Money Wallet นะครับ เพราะนั้นเราต้อง ดูให้ดีนะนะครับ เราก็ต้องมากดเปลี่ยนวิธีการชำระเงินนะครับ เพื่อเลือกให้เป็นการจ่ายด้วย pay next นั่นเองนะครับ ตรงนี้อย่าลืมเด็ดขาดนะครับ พอเรากดแล้วนะครับ ตัว คิว อาร์ Code ก็จะเปลี่ยนเป็น Barcode นะครับของ pay next นั่นเองนะครับ เราก็สามารถใช้จ่ายเงินได้ภายในวงเงินที่เรามีนะครับผม หรือถ้าใช้แอปเซเว่นจ่ายนะครับ เราก็กดตรงด้านล่างที่เขียนว่าจ่ายเงินเติมเงินนั่นเองนะครับ พอกดเข้าไปก็เข้าไปเปลี่ยนวิธีการชำระเงินให้เป็น pay next เท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถให้ร้านค้าสแกนตัว Barcode เพื่อจ่ายเงินได้เลย พอเราใช้ยอดเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการจ่ายเงินคืนกับบ้านนะครับ ก็คือการชำระเงินคืนนั่นเองนะครับ การตัดยอดการใช้จ่ายนะครับ จะตัดยอดทุกวันที่ สิบห้า ของเดือนนะครับ แล้วก็จะให้ชำระคืนภายในทุกวันที่ หนึ่ง ของเดือนนะครับ อย่างของผมเนี่ยใช้จ่ายในวันที่ สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบสาม มกราใช่ไหมครับ ผมก็ไปจ่ายอีกทีนึงนู่นเลยนะครับ ครบกำหนดจ่าย หนึ่ง มีนาหกหกเลยนะครับ เพราะว่าผมใช้วงเงินเนี่ยหลังจากวันที่ สิบห้า ไปแล้วนั่นเองนะครับ มันตัดยอดไปแล้วใช่ไหมครับทีนี้วิธีการจ่ายเราก็ต้องรอใบแจ้งหนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ เขาจะขึ้นมาช่วงประมาณ ยี่สิบ กว่าๆนะครับ มันก็ขึ้นมาตรงช่องวันที่ครบกำหนดชำระนะครับ และด้านข้างก็จะเป็นยอดเต็มนะครับที่ต้องชำระ ซึ่งเราก็สามารถแบ่งจ่ายได้อีกด้วยนะนะครับ เราก็กดที่ชำระสินเชื่อนะครับ จากนั้นจะเข้ามาที่หน้าชำระสินเชื่อ ซึ่งจะมีให้เลือก สาม แบบด้วยกันนะครับ คือชำระเต็มจำนวนนะครับ ตรงนี้จะไม่มีดอกเบี้ยเลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นเลือกระยะเวลาผ่อนชำระนะครับ แล้วก็แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นเลือกจำนวนเงินที่จะชำระนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลือกอันล่างให้ดูก่อนนะ เลือกแบบใส่ยอดเงินเองนะครับ พอเรากดเข้าไปตรงนี้เขาก็เขาก็จะให้เราใส่ยอดเงินเองนะครับ ได้เลยว่าเราจะชำระคืนกี่บาทก็ได้นะครับ ที่เหลือก็จ่ายเดือนถัดไปนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาลองแบ่งจ่ายเป็นงวดๆตามที่ระบบมีให้นะ ก็คือเราก็จะกดอันที่สองนะครับ เลือกระยะเวลาการผ่อนชำระนั่นเองนะครับพอกดเข้ามาก็จะมีให้เลือกสูงสุดถึง หก เดือนเลยนะครับ แต่ก็จะมีดอกเบี้ยตามที่เขากำหนดนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็จะลองแบ่งจ่ายแบบ สอง เดือนให้ดูกันนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ ก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาเพื่อให้กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเรากดเข้าไปต่อไปก็จะเป็นหน้าสรุปแล้วนะครับ ว่าเราเลือกผ่อนชำระสำเร็จนะครับ ยอดกู้ หกร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ ผ่อน สอง เดือนนะครับ เดือนละ เดือนละ สามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสามแปด สตางค์นะครับจ่าย สอง เดือนก็จะเท่ากับ หกร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ดหก สตางค์นะครับ ก็เท่ากับดอกเบี้ยนั้น ยี่สิบ บาท เจ็ดสิบหก สตางค์ท่านเองนะครับ จากนั้นเราก็กดดำเนินการต่อนะครับ ก็จะเข้ามาหน้าชำระเงิน ซึ่งจะจ่ายด้วย True Money Wallet นั่นเองนะครับ เราก็เติมเงินเข้า True Money Wallet ให้พอกับยอดที่จะจ่ายนะครับ พอเรากดจ่ายเรียบร้อยนะครับ ตัววงเงินของเราก็จะเพิ่มขึ้นตามยอดเงินต้นที่เราทำการจ่ายเข้าไปนั่นเองนะครับ มันก็จะไปรวมกับวงเงินที่เหลืออยู่นะครับ ผมมันเหลืออยู่ประมาณ สามสิบ กว่าบาทมั้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เราก็ เราก็สามารถใช้จ่ายตรงนี้ต่อได้เลยนะครับ แต่จะเห็นว่าจำนวนเงินที่ต้องชำระของเราในเดือนนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์บาทไปแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีรายการชำระสินเชื่อโชว์ให้ดูด้านล่างนะครับ แล้วก็ในส่วนของยอดเงินที่ใช้ไปก็จะลดลงมาเหลือ ก็จะเหลือ สามร้อยยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์นะครับ จากยอดเต็มตอนแรก หกร้อยหกสิบสอง บาทนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นกระบวนการการใช้จ่ายผ่านระบบ pay next ของ True Money Wallet แล้วนะครับ ผมก็มารีวิวขั้นตอนต่างๆ ให้ดูการเรียบร้อยทั้งหมดนะครับ เริ่มตั้งแต่สมัครการใช้วงเงิน แล้วก็การชำระเงินคืนนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวผมเนี่ยผมว่ามันก็แฟร์ดีนะนะครับ ดอกเบี้ยก็ไม่ได้โหดร้ายอะไรมากนะครับ ยิ่งถ้าคืนเต็มจำนวนเนี่ยไม่มีดอกเบี้ยเลยนะครับ เอาไว้ใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆซื้อของกับร้านค้าที่สามารถจ่ายด้วย True Money ได้ พวกหลักๆก็จะเป็นพวกที่เราใช้ทุกวันน่ะนะครับ ที่เราต้องเข้าทุกวันก็คือเซเว่นนะครับ หรือบางทีก็ไปโลตัสนั่นเองนะครับ แล้วก็ห้างใหญ่ๆก็ใช้กับแมคโครก็ได้นะครับ เวลาจ่ายคืนก็แบ่งจ่ายหรือจ่ายเต็มจำนวนก็เลือกเอาตามแล้วแต่สะดวกครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าการที่เราจะใช้บริการสินเชื่อตรงนี้ได้เนี่ยเราจะต้องเป็นลูกค้าของเขาก่อนนะครับ คือต้องเคยใช้จ่ายผ่านแอป True Money Wallet มาก่อนนะครับ ใครใช้จ่ายเยอะก็น่าจะได้วงเงินเยอะนั่นเองนะครับ ทางระบบจะพิจารณาแบบอัตโนมัตินะครับ ทราบผลทันที สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ใครสมัครแล้วได้วงเงินเท่าไหร่ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับผม อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ